สบายดีพี่น้อง
สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อ่ามื้อนี้ก็ สิพาตาอ้วนไป ผ่าตัดออกแล้วเด้อมื้อนี้ให้พี่น้องเอ้ยเป็นกำลังมกกำลังใจให้ตาอ้วนแน่ แล้วก็ติดตามในคลิปนี้บางที่แม่นางใหญ่อาจจะ อ่าสิได้เข้าไปน้ำลานเนาะเพราะว่าเขาจะเอาสิให้เขาญาติสิให้เขาเพียงแต่นำคนพอให้เป็น พอให้ อ่าหลานๆอุ่นใจ
กำลังใจ
เป็นกำลังใจ <laughs> ที่ว่า เพราะว่าถ้าให้แม่เขาไปกับแม่ก็ ส่งละเขาบ่ได้ดอกก็เห็นแต่มือนั้น
เห็นเข็มยาซะก็ใจ
เห็น
ลบเลย เห็นลูกให้ยันให้น้ำลูก
เห็นลูกหายก็ย่านหายน้ำลูกก็สิบางที่ก็อาจจะเป็นแม่นางไงที่เข้าไปอยู่ในห้องปาดนำเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังไดก็ให้ติดตามไปนำกันเนาะพอนางไงเนาะ
นั่นแหละ
ไปเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ตาอ้วนก็กำลังเกี่ยมสิขึ้นขึ้นอันนี้นะพี่น้อง ส่งกำลังใจหาตาอ้วนเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ปูเพิ่นก็มาพอ อ่ะก็ หลายๆฝากสวนมาให้กำลังใจ
คนเก่งคนเก่ง
คนเก่งลูกคนเก่งเด้ลุงปั้นก็อยู่ในนี่ลูก
เอาพี่ชิวให้คือเป็นพี่ชิว
เออ
เก่งน้อยนึงคือว่าเป็นนะ
พร้อมแล้วว่าบัดนี้พร้อมพร้อม
อ้ายพี่น้องออกไปถ่าย เจ็บจะบอกนี่เห็นบ่ท่าใส่นี่มันก็เช่าแล้วนี่มันแหวกเลยเลยเนี่ย
ขาก็แว่
เออ
เข้าโรงเรียนห้องไหนเลย
บ่
ฮะ
บ่เจ็บบ่เจ็บคนเก่ง
แต่พอแต่หูเมื่อซื่อๆมันเขาคอยเอาแค่เสร็จซื่อๆนี่
เสร็จดูดอันนั้นออกซื่อๆบ่แม่นสิได้ปาดได้เจาะหยัง
เอายาท่า บ่หนาบ่ได้เห็นหยังดอก
อือ
เบิ่ง
เบิ่งอยู่เด้ป่าเบิ่งอยู่นำอยู่นี่เด้ ดูดออกซื่อๆลูก
เร็วเร็ว
แพ้ฉีกแพ้ไหม
อืมนี่โอ้งามเลย
รอแล้ววันนี้
เอาละคนคนงามเลย เก่ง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 
อ้วนเก่งเลยพี่น้องเลย
เก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่งอันนี้โอ้สาวหมัดเลยวันนี้
นี่เลยพี่น้องพอดีหาเข็ม ก็จะดูดออกซื่อๆเนาะ เออ ก็เราไปปาดลูกปาดหลาน
เนี่ยแต่ตอนนั้นนี่มันเหนียวก็ อ่าเห็น
อ๋อส้รุปแล้วเจ้าได้สิบแล้วสัก
โอ ย ตัวตัวนี้เท่าไรเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ข้างนอกหาข้างนอกหกข้างในหา
เออ
อ๋อสิบเอ็ด
เป็นสิบเอ็ด
ขาดครึ่งเลยสิบ
อืมเป็นเป็นบ้าน
เออเป็น
อันนี้ตอนนั้นก็เสียหาเสียปลาย
สิบห้าสิบหกสิบหกเข็มแล้ว เขาก็ได้ออกจากห้องปาดไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเลยมีแต่ สิเออมีแต่เอายา อ่าเมื่อไป กินแล้วก็ล้างบาดเพื่อนแนะนำให้ล้างคู่มือเด้อ แล้วก็แม่นางใหญ่สิล้างให้ร้านเองพี่น้องเอ้ยมีแต่ซื้ออุปกรณ์เมื่อเพราะว่าเฮาคันสีมาพี่มันก็ใกล้ แต่ว่าถ้าหอดมืออ่าที่ตัดฝายมายิบเฮาจังคอยมาตัดอยู่ในห้องหมอเอา สำลังบาดล้างยังแล้วป้าสิล้างให้ร้าน นี่ไปเอายามาเอายาแล้วก็ กลับไปหาเพื่อนอีกพี่น้องเลย ประมาณสามสิบนาทีเนาะเข้าไปห้องปาดบางหนึ่งเนี่ย ไปอยู่พี่น้อง อืม ได้นะพี่น้องยามีแต่ยาต้านเสือเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวหอมกับยาเพิ่นอยู่สวนนั้น สองเทื่อมาซื้อเลยค่ะเด้อพี่น้องเด้อซื้อทำอิฐแม่นเฮาเอายาที่เข้าไปในห้องปาดเนาะแต่ว่าสุดตัวนี้แหละเพิ่นสิ อ่าจัดเมื่อให้กินอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย นี่ ติดตามกันเบิ่งเนาะพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย แล้วนะเด้อพี่น้องเด้อกำลังพากันกลับ แล้วก็สิมีแต่ติดตามอาการของเพิ่นถ้ายาเมื่อนเบิดนี่แหละ อ่าสิบสองโมงละให้กินยาสิบสองโมงละให้กินยา มันมีกินตอน
ตามเขาว่างให้เนาะ
เช้าตอนเออเขาจะว่างให้ ก็พยายามให้พ่อกับแม่เพิ่นแหละเบิ่ง เรื่องล้างบาดล้างแผลป้าสิหาพี่สอบเองตอนเช้าเนาะแล้วเวียกไปส่งน้องมุกน้องหยังแล้วแล้วก็สิล้างเพราะว่าเขาเจ้าแนะนำให้ล้างคู่มือ มีแต่ให้เจ้าซื้อถุงมือมาป้าไว้
แล้วยาล้างก็มีที่น้ำล้าง
เพราะว่าเฮามันบ่มีอันนั้นเด้มันบ่มีแป้งมีหยังเฮาใส่เอามือหลอนๆเอาเฮาต้อง
ไอ้ตรงมือนี่
ได้ซื้อถุงมือ มาล้างเอาพี่น้องเอ้ย
ขอขอมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อทางสแปงมา ปันเนาะ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สละเวลา
ขอมกขอบใจหลายๆเด้
งามแล้ว
ขอบขอบใจ
อ
โอนงาม
ขอบคุณ
แปลง
แล้วมันนี้ดีแล้ว
หลายๆเนาะ
ไอ้ปัน
งามแล้วมันนี้โอ้ย
ขอมกขอบใจท่านผู้ใหญ่ทุกท่านพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
ทางไปทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้พี่น้อง
ต้นลูกๆหลานๆ
นั่นน่ะ
ได้ไม่แปลงเพิ่นแลนทุกเส้นทางพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆขอมกขอบใจเด้อ
อืม เพราะว่า
เพิ่นเป็นนั่นน่ะ
เรื่องห้องหมอเรื่องห้องหมอแม่นางไง ก็เคยพาพี่น้องมาอยู่ในนี้ตลอดอยู่พี่น้องก็เลยรู้จักว่าบอน นั่นขายยาบอนนี่กวดเลือดกวดยางมันยังมันก็ง่ายอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ส่วนร้ายแล้วติดแลนทางนี้หลายกว่าของพี่น้องมาแต่ทางหนองๆเข้าเด้
แม่นบ้านนอกก็จะเป็นทางนี้ในโรงโรงหมอนี่มันดีกว่าห้องหมอเมืองเนาะ
อืม อืม
เออดีว่าเลย
แม่นแหละ
อ๋อต้องหมอกลุ่มหมอ
เอากะสิ เอากะสิจักบอลเต้นบอลแลนบอลหันบอลนี่แน่ ก็เป็นเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เขาเอาแล้วเขาเอาใจใส่อีกเลย ไว้
มาได้อีกหนึ่งก็จะเอาอีลามันจะสิหายแล้ว
ถ้าพอเพิ่นอัน ใส่อันนั้นไปซื้อดอกไฟดอกไฟเพิ่นขาดเมื่อคืนนี่พี่น้อง
คนงามเลยพี่น้อง
ป่าเยืองกองใช่สวัสดีสวัสดีใหม่เลยลูก
เช็ดให้ระวังพี่น้องเอาตัวเจ้าก็ลบน้อง
เออ
อะไรจะปะ
แล้วก็ลบน้องสวัสดี
เออ
ลุง
กล้อง
สวัสดีครับป้าลุง
สวัสดีครับยังเจ้าน่ะ
งามเลยเพื่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
สวัสดีครับ ขอบคุณป้าหน้าได้ไหม
ไปดีครับปะ
ขอบคุณป้านาแน่ลูก
ป้าหน้าเด้อว่าสิ
ลุง
ขอบคุณปานาเธอ
ร้านหายแล้ววันนี้
ลานายแล้ว
อืม
ยิบหาเข็มพี่น้องเลย ตรงตวงเบิ่งแต่เก่าคิดว่าเขาสิบ่ไหลออกมาแต่มันบ่ไหลออกบ่ได้เด้มันอันนั้นเด้
แข็งง่าย
อืมมันมัน
มันใหญ่พอเนาะ
มันใหญ่เด้
มันใหญ่ตอนแรกคิดว่าสิเป็นแบบน้ำหนองแล้วก็
ต้องได้
อืมเป็นเอาข้าวเหนียวบีบมือนั่นนั่น
แปลง
เป็นก้อน
อืมมัน
ก้อนเนื้อเนื้องอก
มันมันเป็นเนื้ออันเนี้ย
เนื้อแข็งๆเลยเนาะ
อ่า
อืม
คือกันกับอ่า ซีน ซีนที่เฮาเห็นแต่ว่าเจ้าเคยคั่วเนาะที่เอาลืบๆมันนั้นมันน่ะ
อืม
ก้อนเนาะเนื้อ
ติดกระดำ
อืม
ก้อน
กระดำ
เป็นก้อนๆเนื้อๆแน่นั่นนะพี่น้องเอ้ย
เนื้องอก ก้อนเนื้อ
อ้วนกับสิหล่อแล้ววันนี้เล่นหมู่กับอ้ายแล้วหมู่ก็เห็นตุ่ม
อืม อ่า
ได้
มาทั้งกินทั้งอันนั้นพร้อมนะพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่อ้วนเอ้ย
นั่งแล้วก็บริเขานอน
ขอบมกเอ้ย
เอาเข้าไปนอนนู่นแหละ
ขอบมกขอบใจเอาแฟนไปปันหลายๆเด้อ
นอนพักผ่อนเลย เอาไปฉันนอนพักผ่อน
เอาแหละ ไปแล้ว สวัสดีครับลุง
<laughs> แล้วเฮ็ดหนาคือตากแดดนี่เฮ็ดหนาหยองหนาแยงอยู่
ขอบมกขอบใจเอาแฟนไอ้ปันหลายๆเด้อที่เพิ่นอุตส่าห์พาไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หาก็ได้เพิ่นแลนหาพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่าง ขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆจ้า
ขอมุขอบใจผู้ใหญ่ใจดีพร้อมเด้อพี่น้องเด้อที่
จะไปทางพี่หน้าพุ่นแล้วเนาะ
อ่าแม่นแหละขอบใจเพิ่นหลาย
ขอบบุญขอบคุณพี่นานาทั้งอเมริกาพี่เอา เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่เป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวสาวภูไทแล้วก็ครอบครัวเซฟเพน Channel พี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย
บุญกุศลที่เพิ่นได้สร้างมาก็ ขอให้ฮอดในถึงแม่เพิ่นเด้อสปีนานาก็ดีนะครับขอบมกขอบใจหลายๆทำบุญ
ๆเออเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ด ทำบุญเนาะ
ต้องบุญให้แม่เพิ่น
แม่น ทำบุญให้แม่เพิ่นเพิ่นก็เลยซอยตาอ้วนนี่ซะก็เลย
เออเออ
ทำบุญกับตาอ้วนเพิ่นว่าเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นบ่มีหวังทำบุญนะเพิ่นว่า
โอ้ก็ขอให้ฮอดให้ถึงแม่ของเจ้าเด้อสาวนานา
ขอให้ฮอดให้ถึงเพิ่นว่า
ครบรอบ
เนาะ
สาธุที่นานา
ครบรอบสองปีแม่เราเสียแต่ว่า
จะเป็นเดือน
เออ
เดือนนี้เป็นเดือนที่แม่เราเสียนี่
ท่าน
โอ
เดือนนี้
้
เราก็เลยว่าพอดีเลยพี่เห็นตาอ้วนพอดีเลยพี่อยากทำบุญให้แม่พี่เลยว่า
บุญหด
อืมขอ
เพราะว่าแม่แม่เพิ่นเสียเดือนนี้แต่ว่าครบรอบสองปี
ท่านนะ
ก็ขอให้ฮอดให้ถึงอ่าแม่ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอโมขอบใจแทนหลานขอโมขอบใจแทนน้องสาวน้องเคยหลายๆพี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายๆอ่ะคลิปนี้ลาก่อนเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
ครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย
ลาละจ้า